โอ้โหไม่เข้าใจคนอื่นที่เล่นเลยครับว่าแบบเอ้ยแบบนี้น่ากลัวไม่เหม็นไม่เห็นน่ากลัวเลยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเป็นพวก ท่านผู้ชมครับเกมที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็มีชื่อเกมว่าเออ Roblox เช่นเคยนะครับแต่ว่าผมอยู่ใน map ที่มีชื่อซ่อนและแสวงหาบิลลี่ใช่ครับท่านผู้ชมครับ map นี้มีเกี่ยวกับว่าการซ่อนแอบครับท่านผู้ชมครับ แต่แต่ท่านผู้ชมครับมันเป็นการซ่อนแอบที่แบบว่าโอ้โหผมรับประกันความความเหี้ยเลยนะครับเออคือผมเห็นหลายคนเล่นนะครับแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า map นี้คือแบบไอ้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 บิลลี่คือมันหลอนมากครับท่านผู้ชมครับเออ โอเคกดเล่นเลยมาโอเคเหมือนว่าเราต้องซ่อนแอบนะครับผมท่านผู้ชมครับ ขอปรับเสียงมาหนึ่งตั้งค่าเสียงให้เบาหน่อยวันนี้มันมามาแล้วใครทุบวะใครทุบวะ โอเคตั้งค่าเรียบร้อยละ เหมือนว่าเราต้องซ่อนแอบจากบิลลี่นะท่านผู้ชมครับ เราต้องซ่อนแอบจากตรงไหนอะ ซ่อนแอบจากตรงไหนวะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ได้ปะกดกดโอเคแอบตรงนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเอ้ยมันเปิดประตูเองได้เหรอ เฮ้ยอยู่ดีประตูเปิดเอง คืออะไรวะอะไร แล้วบิลลี่มันหาเราเจอไหมอะ อ๋อมีคืนที่หนึ่งคืนที่สอง ยี่บิลลี่มาหากูแล้วไอ้แบบ บิลลี่มาหากูแล้ว อะไรไอ้ยังไม่เห็นกู <laughs> คืนที่หนึ่งคือ easy มาก easy เกินไปว่าฮัลโหลเกมให้กูเล่นเลยเนี่ยเออง่ายเออปอกกล้วยเข้าปากในเกมเนี่ยปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> บิลลี่หาผมไม่เจอครับท่านผู้ชมครับเออมันมันเออนะครับเอออะไรวะโอ้โหไม่เข้าใจคนอื่นที่เล่นเลยครับว่าแบบเอ้ยแบบนี้น่ากลัวไม่เหม็นไม่เห็นน่ากลัวเลย why คือแบบ why มากนะครับเออคืนที่หนึ่งผมน่าจะรอดไปถึงคืนที่ร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอันนี้คือไม่ได้โม้นะครับแต่คือโคตรโม้เลยอะไรกูวะ โอ้ใจเต้นรัว ใจเต้นรัวใจเต้นรัว ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเป็นพวกกูถามจริงไอสัตว์ กูถาม คือไอ้เหี้ยคือเราเราคือเราแอบที่เดียวไม่ได้เหรอ แม่กวนตีนด้วยไอ้บิลลี่ แม่ กั้นหายใจได้ว่าเกมเนี้ยกั้นหายใจไม่ได้ ไอ้สัส อะไรของเขาอะ มึงเป็นเหี้ยไอ้สัส มึงกวนตีนกูเลยฮะว่ากูจะรอดไปเนี่ย อะไรวะ มึงมาหลอกกูง่ายใช่ไหมบิลลี่มึงใจเย็นนี่กูซ่อนแอบมึงดีมากเลยเว้ยมึงไม่ควรที่จะหากูเจอด้วยซ้ำอะบิลลี่ มึง get ในสิ่งที่กูสื่อใช่ไหม ต้อง get ใช่ครับท่านผู้ชมครับมันต้อง get กูจะรอดเปล่าวะกูจะรอดเปล่าวะแล้วไอ้ไอ้กากบาทนี่คืออะไรอะ คืออะไรวะ อะไรอะ ทำไมกูหายหายใจรัวเงี้ยกูจะรอดไหมอะ เชี่ยมันมันไปแล้ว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 มันไปแล้วเอ้าแล้วทำไมผมกดออกไม่ได้อะเฮ้ยเหี้ยเว้ย เหี้ยวะ แม่ง กูว่าแล้ว กูไม่รอด กู กู กูไม่รอดทุกคืนเลยไอ้เหี้ย ไม่มีคืนไหนที่กูไม่รอด เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้น่าจะรอดครับท่านผู้ชมครับ ไม่รอดก็เหี้ยแล้ว โอเค ไม่รอดก็เหี้ยแล้วใช่ไหม ไม่รอดก็ ไอ้เหี้ยมันเปิดประตูอันนี้ กูเก่งก็เนี่ยผมเก่งตลอดแล้ว มันมาหลอก ไอ้เหี้ยแล้วประตูเปิดเองได้ไงวะ คือมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยตอนแรกอะ ไอ้เหี้ยดูหน้ามันดิ อะไรของเขาวะกูไม่รอดทุกคืนเลยสัสประตูนี้ โอเค อันนี้อ่ะปิด เออ เออ ไอ้เหี้ยไม่รอด ไอ้เหี้ยไม่ได้ มันโผล่มันเห็นหัว มันเห็นหัวตรงนี้ ตรงนี้มันเห็นหัว มึงจะซ่อนทำไมอะไรตรงเนี้ย แอบตรงอื่นได้ปะ หลอกปะ หลอกหรือไม่หลอก มาหลอกกูด้วย ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูจริงดิ หัวกูโผล่ขนาดนั้นอะ ต่อยนะบิลลี่ กูต่อยนะ อย่าซ่อนในจุดที่ผนังอะไรวะ มันบอกว่าอย่าซ่อนในจุดผนัง ผนังอะไรวะ มันเขียวผนังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผม get ละ ผม get ละ ผม get เอ้ย ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ มัน มันมีตัวซีตรงนี้ วัดกูว่าเลย <laughs> อย่าซ่อนในจุดที่เขาว่าผนัง เออ กู get แล้ว ไอ้เหี้ยเล่นตั้งนาน กูเพิ่งรู้ ใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันวาดดิ อ่ะ ช่างแม่งมาดิ มึงโผล่มา มึงโผล่มา มึงโผล่มาบิลลี่ มึงโผล่มา มึงโผล่มา โผล่มาเลย มึงโผล่มาเลย กูต่อยแหละ มึงโผล่มา กูต่อยทีแหละ หรือว่ามันต้องรอให้เราซ่อนวะ อ๋อ คือมันให้เราซ่อนก่อน โอเค กูแอบไหนได้อะ ตรงนี้แอบได้ปะเอาเหี้ยแอบไม่ได้ ตรงนี้แอบไม่ได้เหรอ จะซ่อน โอเค ตรงนี้ไม่มีภาพวาดครับ ไอ้จุดผิดพลาด อย่าซ่อน ไอ้สัตว์กูก็เห็น มันมี กูเห็นภาพวาดทุกที่เลย ตรงไหนไม่มีบ้าง กูถาม ตรงนี้ซ่อนได้ไหมไอ้แค่ตรงนี้ซ่อนไม่ได้ เนี่ยมันไม่มีภาพวาดนะเว้ยตรงเนี้ย มันไม่มีนะเว้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อะเอาใหม่ เอาใหม่อะเอาใหม่ กูให้โอกาสมึงอีกรอบ คือมันไม่มี มันไม่มีภาพวาดตรงนี้ ในห้องเนี้ยคือไม่มีเว้ย ท่านผู้ชมครับ กดออก กดออกเลยกดอะไรไม่ได้ ไม่ได้เหรอ อะไรวะ เอาไงอะ กูจะไม่รอดทุกคืนเลยเลยมึงเอาจริงดิสัตว์ เฮ้ย ตรงนี้แอบได้ ตรงนี้แอบได้เออ มีโอกาสรอดสูงเว้ย เพราะจุดอับ มันเป็นจุดอ่ะสายตาไอ้สัตว์พอกับแม่งอะกูกูกูพอกับแม่งอะกูพอกับแม่ง กูพอกับแม่ง